ขอบคุณนะคะ จะมาอุดหนุนเรื่อยๆนะอุ๊ยได้แล้ว
เฮ้ยซื้ออะไรเนี่ยแก
อืมก็นี่ไงคะยาสีฟันหมอจุฬา
ทำไมแกซื้อแต่ยี่ห้อนี้อ่ะ
รู้ไหมว่าใช้ติดใจกันทั้งอำเภอเลย
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวฉันซื้อใช้บ้างดีกว่า
รีบไปซื้อเลยแก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
นี่แกไม่คิดจะลดความอ้วนบ้างเลยเหรอ
เออฉันก็แบบว่าฉันรู้สึกดีกับหุ่นของฉันอยู่แล้วอ่ะคือแบบว่าเออฉันรู้สึกว่าฉันน่ารักอยู่แล้วไง
อ้วนอย่างเงี้ยมันจะทำอะไรได้
นี่ถึงฉันจะอ้วนอ่ะฉันก็เป็นนักกีฬานะ
กีฬาอะไรอ่ะ
ว่ายน้ำไหมแก อาทิตย์ก่อนเพิ่งไปแข่งมา
ได้เหรียญทองปะ
แกเชื่อไหมว่าสระว่ายน้ำมันนะยาวสองกิโลเมตรแก
เออ
ฉันว่ายไปนะไม่ถึงสามสิบวินาทีก็ถึงแล้ว
ถึงเส้นชัย
ถึงก้นสระ หายดุ๋ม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 ลงไปกับน้ำเลยแก
โอ้ยอ้วน
อย่าด่าฉันอ้วนนะ ถึงฉันจะอ้วนฉันก็ไม่ได้อ้วนบนหลังคาบ้านแกนี่ หยอกได้ไม่เป็นไรเป็นคนโมโหง่ายหายเร็ว รีบซื้อเขาก็
ได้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 